คุณอย่าหยุด ทำแบบนี้ นี่คือสุนัขของฉันในถ้ำปีศาจ เว่ยเฉิงต้องการโจมตีแต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ นายกรัฐมนตรีก็ถูกจับ หลังจากกลุ่มยึดหอวัฒนธรรมเครื่องปรุงเป็นฐาน ยังส่งผู้มีพลัง 600 คนทำลายกองกำลังป้องกันญี่ปุ่นทันที แต่หลินมู่เจียงก็เริ่ม ระหว่างปฏิบัติการหลินมู่เจียงเจอวูเชาเขาทิ้งลูกน้อง3คนถ่วงเวลา ตัวเองไปกับลู่ชาไปหอวัฒนธรรม แต่ฟงอานควบคุมพืชได้ เอาชนะลูกน้องหลินมู่เจียงง่ายๆ จากนั้นหุยฉีนำทีมที่ 7 และสมาชิกสถาบัน แบ่งเป็น2ทางบุกหอวัฒนธรรม ระหว่างนั้นพวกเขาเอาชนะผู้มีพลังของกลุ่ม แต่สมาชิกสถาบันเจอวูเชาของกะฉี อีกด้านมาฟูหมดสติจากการแปลงร่างก่อนหน้า ซิงหลงและเซียวจิววูดูแลมาฟู เมยเฉิงเซียงและวูเชาของไส้เถียนมาถึง พลังของเขาแข็งแกร่งมาก่อหลุมเล็กๆเท่านั้นที่สามารถเข้าสิงมาฟูและเริ่มหนี ระหว่างการไล่ล่าหลุมเล็กๆถูกชิบาตะขับออกจากร่างมาฟู มาฟูถูกส่งไปยังมือของสมาชิกเนื้อเปลี่ยน เพียงแค่เผชิญหน้า เนื้อเปลี่ยนก็เกือบถูกชิบาตะล้มลงทั้งหมด แต่หัวหน้าสงครามใช้ร่างกายปกป้องมาฟู ไม่สนใจความปลอดภัยของตนเอง ในช่วงวิกฤต หลุมเล็กๆมาถึงพร้อมกับหัวหน้าสงครามคิยามะ ในที่สุดหลุมเล็กๆและหัวหน้าสงครามก็เอาชนะชิบาตะ มาฟูฟื้นตัวหลังจากนั้นหยุดการโจมตีสุดท้ายของชิบาตะ จากนั้นเกิดสงครามใหญ่ที่หอวัฒนธรรมเครื่องปรุง ลินมูจังบุกเข้าไปในหอ สังหารนกปลาของวูชาวในพริบตา จากนั้นลินมูจังขึ้นไปยังยอดหอ เผชิญหน้ากับอดีตของพ่อเขาที่แทรกซึมองค์กรกรงเล็บ เพื่อหยุดยั้งโทอิจิโร่ อย่าทำให้ยุ่งยาก เปิดตัวคุณออกมา 555 ร้องไห้ เมสัน การโจมตีของลินมูจังไม่สามารถทำร้ายโทอิจิโร่ได้ โทอิจิโร่สะสมพลังงานมา 20 ปีแล้ว เขาต้องใช้พลังนี้เพื่อบรรลุความทะเยอทะยาน ขณะเดียวกันก็ฉีปรากฏตัวใต้หอปรุงรส เขาจะหยุดยั้งการบาดเจ็บ ขับไล่และหยุดยั้งทีมงานทั้งหมด ปรากฏว่าก็ฉีใช้พลังแลกกับความสามารถพิเศษ2อย่าง หนึ่งคือการมองเห็นการโจมตีของศัตรู อีกอย่างคือการย้ายที่ทันที ทุกคนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกอฉี ถูกโจมตีอย่างบ้าคลั่ง ทางด้านโมฟู เขาพบแผน5ซูเปอร์และกองทัพผู้มีพลัง ในการต่อสู้แพลตินัมด้วยปรากฏตัวช่วยโมฟู เขาใช้วิญญาณร้ายที่ฝึกมาเพื่อต่อสู้กับผู้มีพลัง แต่การตอบโต้ของแผนทำให้ขวดของโมจิงเว่ยตก ยิงฉันโรดินา มาการเร็ต RRR ปรากฏว่าขวดบรรจุเรื่องราวบาปดี บาปดีระเบิดพลังมหาศาล สังหารแผนและผู้มีพลังในพริบตา ใต้หอปรุงรส การต่อสู้กับกอชียังดำเนินต่อไป ระหว่างนั้นพบจุดอ่อนของกอชี แค่โจมตีตอนที่กอชีเผลอ ก็ทำลายการคาดเดาได้ อย่า Party Gasolita Sunglanda มาถึงฉันหลบได้ Suit to suit to มาอิงจือ ไม่คิดว่าก่อชีจะเรียนรู้ทักษะใหม่ในศึก เขายังเอาชนะคู่ต่อสู้ทั้งหมดและทำให้พลังลดลง ทันใดนั้นพลังงานน่ากลัวก็ปรากฏขึ้น 5 5 5 5สุดท้ายการโจมตีของซิงหลงทำให้กาชีล้มลง กาชีตะลึงกับพลังของซิงหลงและมาฟู เลือกที่จะหนี จากนั้นมาฟูให้ทุกคนอยู่ที่เดิม เขาเข้าไปในหอปรุงรสคนเดียว เขาพบศัตรูแข็งแกร่งชื่ออู่เฉา เฉาเป็นคนเรียบง่าย เขาเคยกลัวพลังจะทำร้ายคนอื่น ไม่กล้าออกจากห้อง จนวันหนึ่งทงอี้มาหาเฉา ช่วยเฉากลับสู่สังคม ตั้งแต่นั้นชินเจอเริ่มทำตามคำสั่งของทงอี้หลาน เข้าร่วมกลุ่มกรงเล็บ แต่มาเฟอร์ดูออกว่าทงอี้หลานแค่ใช้ชินเจอ คำพูดของซินเหนียนกล้าหาญมาก หลังจากนั้นชินเจอเริ่มสู้กับเมาเฟอร์ แสดงพลังอันแข็งแกร่ง ตอนนั้นเมาเฟอร์พบว่า ความคิดแท้จริงของชินเจอคืออยากมีเพื่อน เขาตัดสินใจเป็นเพื่อนกับชินเจอ สุดท้ายชินเจอซาบซึ้งในมิตรภาพของเมาเฟอร์ เปลี่ยนใจ เมาเฟอร์ผ่านการทดสอบมาถึงยอดหอคอย แต่ถงอี้หลานเตรียมการเสร็จแล้ว เขาสามารถแบ่งปันพลังให้คนอื่นได้ ผู้มีพลังคนก่อนก็ได้รับพลังจากถงอี้หลาน ตอนนี้ถงอี้หลานได้คืนพลังทั้งหมด แข็งแกร่งกว่าเดิม อดีตถงอี้หลานพบว่าพลังของเขาเหนือกว่าทุกคน ความทะเยอทะยานเพิ่มขึ้นและห่างจากภรรยา อย่าร้าง นี่คือเหตุผลที่หลินมู่ต้องการหยุดถงอี้หลาน จนถึงตอนนี้โทอิจิโร่พบว่าโมบูแบ่งปันพลังได้ เขามองโมบูเป็นคู่แข่งทันที แล้วก็ทำร้ายโมบู ในสถานการณ์วิกฤตชินโร่ปรากฏตัวพร้อมปืนขู่โทอิจิโร่ เขาบอกโทอิจิโร่ว่า มี4วิธีเอาชนะเขาได้ พี่ถนนให้ลู่ซิว พี่ลู่จะทำยังไง ไม่คาดคิดว่าชินโร่ถูกโต้กลับ โทอิจิโร่โจมตีชินโร่ โชคดีที่ชินเจอหยุดไว้ แต่โทอิจิโร่ทำให้โมบุโกรธเต็มที่ โมบุและโทอิจิโร่จึงเกิดการต่อสู้ Could I be almost on the moods get out of there? 5 5 5 5 5 5 โมบุเคยตกอยู่ในความบ้าคลั่ง โชคดีที่ลูปลุกทันเวลา เขายังเห็นว่าโทอิจิโร่ก็มีความเหงาเหมือนกัน โมบุจึงไม่อยากทำร้ายโทอิจิโร่ แค่อยากนำทางเขาเท่านั้น มูฟูใช้พลังพิเศษของทงอี้หลาง แต่ถ้าไม่ตายถูกทำลายทันที ทงอี้หลางยังโจมตีมูฟูต่อเนื่อง โจมตีไม่หยุด สุดท้ายมูฟูตัดสินใจและทิ้งแผน ทงอี้หลางถูกกระตุ้น ระเบิดพลังเต็มที่ โอ้โห คุณคือใคร คุณคือพี่ชายจากในประเทศใช่ไหม ไม่คาดคิดทงอี้หลางพลังเกินควบคุม ใกล้จะระเบิดตัวเอง มูฟูรีบให้เพื่อนออกจากที่เกิดเหตุ เขาเองไปหาทงอี้หลาง พยายามหยุดการระเบิด ตอนนี้ทงอี้หลางอยากให้มูฟูฆ่าเขา แต่มูฟูยืนยันจะปกป้องทงอี้หลางด้วยวิธีของเขา เรื่องราวถูกประกาศ ช่วยคนต้องเสี่ยงชีวิต อาลีอันวารีตอนรอ ยิงปืนไป ชนะแล้วฆ่าด้วยความกล้า โปโก้เขากลับมาหลังจากนั้น สุดท้ายมูฟูตื่นในซากปรักหักพัง เขาดูดพลังของธงอีลัง รักษาชีวิตของธงอีลัง แค่จบ โลกกลับเป็นปกติ ในซากปรักหักพังมีดอกกระหล่ำใหญ่ นี่คือก่อนหน้านี้ ซิงหลงให้เมล็ดกระหล่ำแก่มาเฟอร์ พร้อมกันคนอื่นมีชีวิตสงบ ธงอีลังถูกโจเซฟจับ จะถูกตัดสิน ก่อนจะเขาขอโทษลินมูเจียง ชิดอน คุณคือ ชิดอน ฉันชิดคุณถ้วย เมาเฟอร์ กลับมาที่หลิงหวนเซียงฐาน เขาเจอศิษย์น้องชินเจอ โอเค นี่คือเรื่องราว คนธรรมดาพลังพิเศษ 100 ซีซั่น2 แล้วเมาเฟอร์จะเจออะไรต่อ เราจะพูดในตอนหน้า เพื่อนที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืม กดไลค์ละ 301 มันสำคัญกับ 2 ป้า ขอบคุณทุกคน bye bye สวัสดีทุกคน ฉันคือชีวานจวิน ครั้งก่อนเราพูดถึง Mob Psycho 100 ซีซั่น2 วันนี้มาดูเรื่องราวซีซั่น3 เมื่อเร็วๆนี้โรงเรียนมีการสำรวจเกี่ยวกับความฝันในอนาคต เพื่อนๆมีเป้าหมายกันหมด แต่โมบุยังสับสน ต่อมาโมบุไปที่สำนักงานเซียงถัน เขาและซิงหลงกับชินเจอได้รับงาน จากป่าต้นไผ่ จริงๆ แล้วของเก่ามีคำสาปปีศาจใช้พลังพิเศษของชินเจอ ทุกคนลบคำสาปได้สำเร็จ แม้ชินเจอทำแขนของเก่าหัก โชคดีที่ซิงหลงมีประสบการณ์ ซ่อมของเก่าด้วยข้าว ไม่ต้องสงสัย เขาเบื่อที่จะเป็น ถูกลอบสังหาร แล้วปีศาจปรากฏในร่างชายแก่ ปีศาจจะไล่มนต์ให้คนหยุดพยายาม ที่แท้ปีศาจนี้อยู่เบื้องหลัง โมบุและชินเจอร่วมมือกันจัดการ หลังจากนั้นชายแก่กลับมาสดใส ตัดสินใจมองชีวิตในแง่ดี มาฟูก็พบว่าไม่แน่ใจเหตุผลที่สมัครใจ เพราะกลัวเจออุปสรรค จึงไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า มาฟูยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคต เพียงแค่เขียนว่า หวังเข้าเรียนต่อมัธยมปลาย แต่ครูก็ปลอบมาฟู ในวัยนี้ไม่ต้องรีบคิดเรื่องอนาคต ต่อมามาฟูไปที่เซียงถัน ขอโทษซิงหลง บอกว่าไม่ได้ตั้งใจมาเซียงถัน แต่ซิงหลงใจกว้างมาก ให้คำแนะนำมาฟู ทุกคนค่อยๆซึมซับ ไม่นานโรงเรียนจะมีเทศกาลวัฒนธรรม ทุกคนเตรียมตัวสำหรับกิจกรรมวันนั้น สปานักเรียนจะเปิดคาเฟ่เมด ห้องของมาฟูจะจัดบ้านผีสิง อีกด้าน เซียงทันมีนักล่าปีศาจชื่อเทนคุโซะ เทนคุโซะขอให้ซิงหลงช่วยปราบปีศาจ